น้อยหนาฝากพี่น้อง พี่น้องกำลัง
อย่าสาร
สวิงนะคะ นี่สวิงเดี๋ยวเดี๋ยวปู่จะประกอบสวิง
สารตื้มมี มัน มันตื้นโพด
สองอัน
สารที่จะ
อัน อันนี้ อัน อันนี้ก็ครอบมันบ่
อืม ดีมันเอ็ดแรงๆอยู่
มันเลอะมันตื้น
อืม นั่นนะ
พอแล้ว เอาซ้ำนี้ล่ะ เอาซ้ำนี้ล่ะ เบิ่งมันท้อเดียวบ่สองอันนี้เบิ่ง
สอดกุ้งสอดเนียวพอได้อยู่ได้กิน
ตอนแล้วเราก็มามาครอบสวิงบ่
เมื่อมัน ต้นมาสมพงมาหมอว่าเอา เอาว่านั่นว่ามัน
นี่หูจัก เดี๋ยวปู่ก็จะประกอบสวิงให้ดู
อะไรนางนู่นมันมีมันอะไรนี่มัน
อันนี้ครอบมันบ่
มันน้อยคำน่าเห็นกระตัดมาให้ไม่เนี่ยมันเอาเอาเอาใหญ่ๆซ้ำ
นี่หูจักเอ็ดไม่เป็น เอ็ดซะเลยบ่นี่ เอ็ดห้าวแบบนี้บ่
เอาตีลองดู
บรรยายดู
แค่นี้มันเป็น
ตัวตัวนี้ตัวนี้ยาวกว่า เอาลองมึงดูตัวนี้ จับไว้
อันนี้
คนเลยก็ได้
ผมมีได้มักเลย
เอ็ดถ้าเบิ่งดู เอ็ดแบบเลย
สามตื้มนี่จักสามนิ้วอยู่ว่ะ
บ่พอแล้วล่ะ
ลงมาสิ
นี่บ่สวิง
ไปเอาน้ำมีถิน ผมว่ากูจักด่างมันมีคู่เดียวหมดผมหมดโลกเมื่อมัน
ตอนแล้วเราก็มามาครอบสวิงบ่
ต้นมาสมพงมาหมอว่าเอา เอาว่านั่นว่ามัน
นี่หูจัก นี่บ่สวิง
ไปเอาน้ำมีถิน ผมว่ากูจักด่างมันมีคู่เดียวหมดผมหมดโลก
เอาโลด เอาเลย
เสื้อหอบเลย
อืม
หอบบอกเอาซ้ำนี้แล้วขยันกว้างกว่านี้นั่นทื่น
นั่นละเอา นี่ก็กล้วยหอมนะคะ กล้วยหอม อันนี้ก็ ลูกสะใภ้หลานสะใภ้เอามาให้ เอาตัวนี้เสื้อก่อน ตัวนี้ ตัวนี้ไปหาขอบมาใหม่จังกระสานตืม
เรื่องทำเอาได้นะมันมาสารนี่ จากสารใต้ห่างห่าง
นี่ก็คือสวิงนะคะ เดี๋ยว
เมื่อมัน
ตอนแล้วเราก็มามาครอบสวิงบ่
ต้นมาสมพงมาหมอว่าเอา เอาว่านั่นว่ามัน
นี่หูจัก อันนี้ครอบมันบ่
มันน้อยคำน่าเห็นกระตัดมาให้ไม่เนี่ยมันเอาเอาเอาใหญ่ๆซ้ำ
นี่หูจักเอ็ดไม่เป็น เอ็ดซะเลยบ่นี่ เอ็ดห้าวแบบนี้บ่
เอาตีลองดู
บรรยายดู
มัน
ติดตาม
อันเลิกตื้นอะไรน้อย
ช่วงหน้าค่ะ นี่ก็คือ อันนี้ก็คือ
มัน อันอันเลิกตื้นอะไรนะ
ติดตาม ช่วงหน้าค่ะ นี่ก็คือ อันนี้ก็คือ
คือบ่มีซั่นดอก
เอาไปให้ไก่ก่อน
โอ้ยหักแล้ว
เอาตัวนี้เสื้อก่อน ตัวนี้ ตัวนี้ไปหาขอบมาใหม่จันกระสานตืม
เรื่องทำเอาได้นะมันมาสารนี่ จักสารใต้ห่างห่าง
นี่ก็คือสวิงนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวปู่ก็จะประกอบสวิงให้ดู
อะไรนางนู่นมันมีมันอะไรนี่มัน
อัน อันนี้ อัน อันนี้ก็ครอบมันบ่ อัน อันนี้ อัน อันนี้ก็ครอบมันบ่
ไม่หามัน
แล้วเราก็มา มาครอบสวิงบ่
ต้นมาสมพงมามา ว่าเอา เอาว่านั่นว่ามัน
นี่หูจัก หวาย แม่นบ่หวายบ่นี่
มันหักแล้ว
หวายบ่นี่
มันหักแล้ว
มัน มันแก่
ห้าต้นมันนี่นะ
นี่บ่สวิง
เพราะมันมีถิ่น ผมว่ากูตั้งด่างมันมีคู่เดียวหมดผมหมดเลย
เดี๋ยวปู่ก็จะประกอบสวิงให้ดู
อะไรนางนู่นมันมีมันอะไรนี่มัน
กำลังไปเก็บใบเตยอยู่นะคะ <laughs> มีอะไรแล้วก็แบ่งกันไปนะคะ แบ่งกันกิน มีคนละเล็กละน้อย ก็แบ่งกันไปนะคะเริ่มปล่อยก่อน ปล่อยปล่อย
เอาเอาดังเลย
มันท้อเดียวปะ โอ้ท้อเดียว เดี๋ยวปู่ก็จะประกอบสวิงให้ดู
อะไรนางนู่นมันมีมันอะไรนี่มัน อืม อืม
ปีนี้ไม่ดกเลยนี่ ว่าจะไปเจอน้องอันนั้นก่อน
โอ้มันตั้งหงายหลัง
ฮะ
นั่งอยู่ที่มันจะตั้งหงายหลัง
วินเตี่ย
อ่ะ
โอ้โห
คุยดิ
ไม่หามัน
ตอนนั้นเขาก็มามาครอบสวิงบ่
ต้นมาสมพงมามา ว่าเอา เอาว่านั่นว่ามัน
นี่หูจัก ซ้ำนี้ละ
เราไปซ่อนไปเลยว่า
เออซ่อนซ่อนซ้ำนี้ละ
มันไปซ่อนไปเลยวะ
เออซ่อนซ่อนเอาตัวนี้เสื้อก่อน ตัวนี้ ตัวนี้ไปหาขอบมาใหม่จันกระสานตืม
เรื่องทำเอาได้นะมันมาสารอีก จากสารใต้ห่างห่าง
นี่ก็คือสวิงนะคะเดี๋ยวกำลังไปเก็บใบเตยอยู่นะคะ <laughs> มีอะไรแล้วก็แบ่งกันไปนะคะแบ่งกันกิน มีคนละเล็กละน้อยก็แบ่งกันไปนะคะอันนี้ครอบมันบ่
มันน้อยคันน่าเห็นกระตัดมาให้ไม่เนี่ยมันเอาเอาเอาใหญ่ๆซ้ำ
นี่หูจักเอ็ดไม่เป็น เอสเลอร์บ่นี่เอ็ดห้าแบบนี้บ่
เอาตีลองดู
บรรยายดู เอาโลด เอาเลย
เสื้อหอบเลย
อืม
หอบบอกเอาซ้ำนี้แล้วขยันกว้างกว่านี้นั่นทื่นเอาลน
นั่นละเอา เออ
มีเสื้อ ได้ไหมเสือเด้อ หอบวันนี้
ดึงไป ทดสอบ เอาตัวนี้เสื้อก่อน ตัวนี้ ตัวนี้ไปหาขอบมาใหม่จันกระสานตืม
เรื่องทำเอาได้นะมันมาสารอีก จากสารใต้ห่างห่าง
นี่ก็คือสวิงนะคะเดี๋ยวกำลังไปเก็บใบเตยอยู่นะคะ <laughs> มีอะไรแล้วก็แบ่งกันไปนะคะแบ่งกันกิน มีคนละเล็กละน้อยก็แบ่งกันไปนะคะ
หอบวันนี้
ดึงไป ทดสอบ ดึงไป อืมตัวนี้ยาวกว่า
คือเก้า
ยาวกว่านั่น
ฮะ
มันยาวกว่าเดียว นี่ก็กล้วยหอมนะคะกล้วยหอม วันนี้ก็ ลูกสะใภ้หลานสะใภ้เอามาให้
หอมมันก็ได้เอาซ้ำนี้แล้วเอาเอสลิงน้อย
อืม
โอ้ มีได้มักได้เลย
เอาไปไว้ล้างอันนั้นอันนี้ก็ได้
ฮะ
เอาเอาเอาไว้ล้างของก็ได้ นี่บอสวิง
ไปเอาน้ำมีถิน ผมว่ากูตั้งด่างมันมีคู่เดียวหมดผมหมดเลย
คือบ่มีซั่นดอก
เอาไปให้ไก่ก่อน
โอ้ยหักแล้ว พอเดี๋ยวแท้คักๆนี่เลย
นั่นดิ นั่นน่ะ นั่นดิลืมกันด้ามตาลืมลืมกัน
นี่ สองตา
สองสามตา พ่อใหญ่พรก็ให้แม่ใหญ่แต๋ว
มะเขียบเจ้ามันก็เป็นอ่ะนะเจ้าตัดต้นมันอยู่บ่บัดยามน่ะ
ตัดปู่ตัดปีไก่เออ
มันแตกใหม่บ่
ไม่ดกวันปีนี้ไม่ดก
แต่ว่าของข่อย
สี่ห้าอัน ดีมือเอแตงแรงอยู่
มันเลอะมันตื้น กำลังไปเก็บใบเตยอยู่นะคะ <laughs> มีอะไรแล้วก็แบ่งกันไปนะคะแบ่งกันกิน มีคนละเล็กละน้อยก็แบ่งกันไปนะคะ
ป๊าด
คนละปลาไหลโอ้โห
ไอ้ส่วนคือแง่ตัวนี้
นี่ เอฟ ซีมานะคะ
ผม
เอฟ ซี
ทุกข์ก็
อันนี้บ่
ได้ตั๊กแตนด้วยอันนั้นแหละมะนาวเจ้าก็บ่มาเก็บ
เออ ขอบคุณเลย
อันอันนี้อันอันนี้ก็ครอบมันบ่
อย่าสร้าง
สวิงนะคะ นี่สวิงเดี๋ยวเดี๋ยวปู่จะประกอบสวิง
สร้างตื้มอีก มัน มันตื้นโพด
สองอัน
สารนี่จะ
เดี๋ยวปู่ก็จะประกอบสวิงให้ดู
อะไรนางนู่นมันมีมันอะไรนี่มัน
แล้วเราก็มามาครอบสวิงบ่
มันมัน ต้นมันสมพงงามเอาว่าเอา เอาว่านั่นว่ามัน
นี่หูจัก
สามนิ้ว
เออเอาโลด
ฮะ
เอาเลย
เอาเลย
เออ ดึกจับเบิ้ง
เอา เอาจับดูดู
อ่ะ นี่ก็กล้วยหอมนะคะกล้วยหอม วันนี้ก็ ลูกสะใภ้หลานสะใภ้เอามาให้ อันอันนี้อันอันนี้ก็ครอบมันบ่
โอ้เดี๋ยวแท้คักๆนี่เลย
นั่นดิ นั่นน่ะ นั่นดิลืมกันด้ามตาลืมลืมกัน
นี่ สองตา
สองสามตา
ดีมือเอ็ดแรงแรงอยู่
มันก็